ภายหลังพันเอกศิวะ หว่างอากาศ โฆษกศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือ TMAC เปิดเผยถึงกรณีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลบริเวณพื้นที่ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างที่กำลังพลปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนบนเส้นทางที่ใช้เป็นประจำซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นจุดที่ทหารกัมพูชาเคยรุกล้ำเข้ามาวางกำลังก่อนที่จะถอนกำลังออกไปภายหลังเหตุปะทะที่ผ่านมา โดยหลังจากทหารกัมพูชาถอนกำลังออกไปแล้วฝ่ายไทยได้เข้าควบคุมพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2568 พร้อมทั้งได้ดำเนินการเสริมความมั่นคงพื้นที่ด้วยการกวาดล้างทุ่นระเบิดวางเครื่องกีดขวางลวดหนามและลาดตระเวนเฝ้าตรวจอย่างต่อเนื่อง ต่อมาเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ตรวจพบว่าแนวลวดหนามที่วางบริเวณเส้นทางลาดตระเวนถูกลักลอบเข้ามารื้อถอนจากนั้นในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 หน่วยในพื้นที่จึงได้จัดกำลังชุดลาดตระเวนร่วมกับชุดทหารช่างเข้าพิสูจน์ทราบและซ่อมแซมแนวลวดหนามที่ถูกรื้อถอนจนเป็นเหตุให้กำลังพลเหยียบทุ่นระเบิด หลังจากเกิดเหตุหน่วยในพื้นที่ได้ประสานขอรับการสนับสนุนชุดตรวจค้นหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 3 เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด EOD จากสถานีตำรวจภูธรบึงมะลูและเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดศรีสะเกษเข้าพิสูจน์ทราบบริเวณจุดเกิดเหตุจากหลักฐานที่ปรากฏพบร่องรอยหลุมระเบิดและเศษชิ้นส่วนระเบิดที่ทำงานแล้วซึ่งสามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN2 และตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN2 ที่ยังไม่ทำงานอยู่บริเวณใกล้เคียงกับหลุมระเบิดอีกจำนวน 3 ทุ่นเป็นการลอบวางใหม่โดยฝ่ายกัมพูชาซึ่งมีเป้าหมายมุ่งทำร้ายกำลังพลที่ลาดตระเวนเส้นทางอยู่เป็นประจำและหวังก่อให้เกิดความสูญเสียต่อฝ่ายไทย การกระทำของฝ่ายกัมพูชาในครั้งนี้ ปรากฏชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชายังคงจงใจไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพ ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย โดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา และนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามสันติภาพดังกล่าว รวมทั้งแสดงให้เห็นถึงการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นการลอบโจมตีกำลังพลฝ่ายไทยด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ และทำลายความหมายที่แท้จริงของคำว่าสันติภาพของภูมิภาค สะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมที่มุ่งคุกคามฝ่ายไทย และรุกล้ำอาณาเขตของไทยอย่างชัดเจนเสมอมาด้วยการใช้อาวุธทุ่นระเบิด และมีเจตนามุ่งหมายที่จะไม่ยุติความขัดแย้งระหว่างฝ่ายไทยและกัมพูชา อย่างที่แสดงออกในเวทีโลก ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติขอประณาม การกระทำของฝ่ายกัมพูชา ที่แสดงออกถึงความไม่จริงใจในการร่วมกันแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้ง ระหว่างไทยกัมพูชา และเป็นอุปสรรคสำคัญอันจะนำไปสู่การสร้างสันติภาพในภูมิภาครวมทั้งเป็นการทำลายความเชื่อมั่นต่อทุกประเด็นที่กัมพูชา เคยให้คำมั่นในปฏิญญาต่อประชาคมโลก ทั้งระดับทวิภาคีและระดับนานาชาติ ขณะที่โซเชียลประกาศตามหานักสิทธิมนุษยชนจากการที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดเขมรที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษข้อเท้าขวาขาดอีกหนึ่งนาย ซึ่งต่อมานางอังคณานีลภัยจิต สมาชิกวุฒิสภาหรือสว และอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า การลักลอบรื้อลวดหนามเพื่อเข้ามาฝังทุ่นระเบิดใหม่ ถือเป็นการผิดข้อตกลงปฏิญญาร่วม 26 ตุลาและขัดอนุสัญญาออตตาวาขอแสดงความเสียใจต่อผู้เสียหายและครอบครัวค่ะ ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่านางอังคณาได้ตั้งค่าโพสต์ไม่ให้มีการแสดงความเห็นในโพสต์ดังกล่าว ล่าสุดนายปฏิพลอภิญญานกุล นักเขียนชื่อดังได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวโดยบอกว่าอยากสอบถามเพื่อจะได้เป็นแนวทางปฏิบัติการได้ถูกต้องครับว่า 1. ถ้ามีการปะทะและทางกองทัพไทยจะส่ง F-16 ขึ้นไปโจมตีทหารเขมร ต้องขออนุญาตจากนักสิทธิมนุษยชนก่อนบินขึ้นไหมครับ 2. มีวิธีไหนบ้างที่ทางกองทัพไทยเมื่อเข้าโจมตีฝ่ายข้าศึกแล้วจะสามารถทำให้ฝ่ายเขาตายน้อยกว่าฝ่ายเรา หรือควรทำอย่างไรให้แต่ละฝ่ายตายได้เท่าๆกัน ถามเพราะอยากรู้ครับ กลัวว่าพอลงมือไปแล้วฝ่ายเขมรเผือกตายขึ้นมา จะทำให้พวกคุณไม่พอใจ เห็นมีการแซวกันว่ามีคนเงียบหายไป ไม่รู้แอบไปดูทหารไทยขาขาดรายที่7ไหม ซึ่งภายหลังโพสต์นี้ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นมากมายบ้างบอกว่า เปิดเสียงผี เดี๋ยวแกก็โผล่ออกมา พานักสิทธิ์ไปร่วมสนามรบ แล้วให้อยู่แนวหน้าเพื่อคอยปกป้องฝั่งตรงข้ามค่ะ พอนักสิทธิ์ถูกฝั่งตรงข้ามยิงตุยแล้ว ทหารเราค่อยบุกค่ะ ตามขั้นตอน หรืออีกความเห็นที่บอกว่าคำถามส่งไปทางไปรษณีย์ตอบรับดีไหม ป้าแกน่าจะตัดเน็ตตัวเองละ ตั้งแต่ออกมาหาแสงล่าสุด
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02-481-5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%